ช่วงเดินเบารอบต้นอะไรนี่นะครับ จูนนี่แบบนิ่งเลยนะครับ แต่พอเอาออกไปขับเท่านั้นแหละครับ กระแทกคันเร่งปั๊ด วูบ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo และครั้งนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับสายคาบูอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่จูนรถกันอยู่นะครับ ช่วงรอบต้นเนี่ย ช่วงเดินเบารอบต้นอะไรนี่นะครับ จูนนี่แบบนิ่งเลยนะครับ รอบนี่แบบคือนิ่ง ไม่มีดับเลยนะครับผมแต่พอเอาออกไปขับเท่านั้นแหละครับ ทุกคนกระแทกคันเร่งปั๊ด วูบวอด บิดไม่ขึ้นนะครับ ต้องค่อยๆก่อขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับผมว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับผมแล้วเราจะแก้ปัญหาแบบนี้กันยังไงนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผม วิธีนี้คือเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่และก็มันเกิดขึ้นกับรถผมด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ทำแล้วมันหายนะครับผมก็เลยเดี๋ยวเอามาบอกทริคเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูคาบูกันก่อนดีกว่านะครับนี่นะครับคาบูที่ผมจะเอามา ให้ดูก็เหมือนเดิมนะครับผม N Pro นะครับส่วนคาบู อื่นนะครับ ถามว่า เป็น มีโอกาสเป็นไหมนะครับผมก็มีโอกาสเป็นนะอย่างเช่นคาบูตัวนี้เลยเดี๋ยวนะ เอาออกมาให้ดูก่อน โอเคอันนี้ก็จะเป็นคาบูใหม่เลยนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นคาบู แดดนะครับผม เนาะคาบูแดดนี่ อันนี้ N Pro นะครับก็ทั้งสองลูกนี้นะครับผมก็มีโอกาส บิดขึ้นแล้วมันวอดได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแดดหรือ N Pro นะครับผม เนาะโอเคก็เอาจะเอาพ่อไปไว้ทำไมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บคาบูก่อนนะครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสาเหตุที่มันเป็นส่วนมากนะครับผมจะเกิดขึ้นจาก การที่น้ำมันนะครับผม มันขึ้นมาตรง รูของ เข็มเร่งไม่พอนะครับผมที่มันเกิดอาการวูบนะครับเดี๋ยว อถอด ออกก่อนเผื่อให้มัน ขึ้นง่ายๆอ่ะนี่นะครับผมจังหวะที่เรากระแทกขึ้นนะครับผมทุกคน ปื๊ดขึ้นอย่างเงี้ยฟืด ลูกชักมันเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับแล้ว น้ำมันที่มันฉีดขึ้นมา ตรงเข็มเร่งเนี่ยตรงเสื้อนมหนูนะครับผมมันฉีดขึ้นมาไม่ทันนะครับผม ซึ่งมันจะเกิดกับรถที่อ่าลูกเล็ก นะครับแล้วไปใส่คาบูใหญ่ๆอย่างเช่นเวฟร้อยอย่างเงี้ยนะครับผมเวฟร้อยลูกสักห้าสามนะครับแล้วไปใส่คาบู เคเหลี่ยมปากสามสอง สามสิบอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะเกิดอาการนี้แล้ว ถ้าใส่คาบูเล็กล่ะก็จะมีคำถามว่า แล้วถ้าผมใส่คาบูแดดแล้วมันยังเป็นล่ะอ่ะ มันเป็นจากอะไรนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมคือน้ำมันมันฉีดขึ้นมา ตรงเสื้อเข็มเร่งเนี่ยมันฉีดขึ้นมาไม่ทันนะครับผมโอเค แล้วทำไมมันถึงฉีดไม่ทันอ่ะเรามาเปิดดูถ้วยนมหนูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวผมเปิดถ้วยนมหนูก่อนเอ้ยไม่ใช่ถ้วยนมหนูถ้วยลูกลอยก่อนนะครับ โอเคเราจะได้ดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็แก้ไปพร้อมๆกันนะครับผม สักครู่นะครับ ขอถอดถ้วยคาบูก่อน โอเค นะครับอ่ะถอดออกมาแล้ว อ่านะครับผม ถ้วยคาบูมันก็เป็นที่สำหรับ เก็บน้ำมันใช่ไหมครับซึ่งพื้นที่ของมันเนี่ยมันก็มีแค่นี้นะครับผมแล้วก็ จะถูกแทนที่ด้วยลูกลอยตัวนี้นะครับเวลาน้ำมันมันไหลลงมา ผ่าน รูตรงนี้นะครับผมปั๊บก็จะไหลเข้ามาในห้องลูกลอยใช่ไหมครับแต่ว่า มันก็มีลูกลอยตัวนี้ อยู่ข้างในนี้มันเลยทำให้ น้ำมันที่ไหลลงมาในถ้วยเนี้ยนะครับผมด้วยความที่มัน มี ลูกลอยอยู่ในถ้วยด้วยนะครับผมเวลาน้ำมันลงมา มันก็จะลงมาได้น้อยใช่ไหมครับผม มันก็เลยทำให้ระดับน้ำมันในห้องลูกลอยเนี่ย มันมาไม่ถึง เสื้อนมหนู นะครับผมหรือถึงอยู่แต่ว่าถึงในปริมาณที่ปริ่มปริมนิดนึงอ่ะใช้คำว่าปริ่มปริมก็แล้วกันนะครับผมคือ จะท่วมหรือไม่ท่วมเสาเสื้อตัวนี้นะเดี๋ยวโฟกัสก่อนอ่ะ ชิป อ่ามันก็จะปริมปริม นะครับผมประมาณนี้ซึ่งเวลาเรากระแทกรอบสูงๆเนี่ยเบิ้ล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 รอบเครื่องใช่ไหมครับ น้ำมันก็จะถูกดูดขึ้นมาทำให้ อ่ะ น้ำมันมันขึ้นมาไม่พอนะครับผม มันก็จะทำให้แบบว่า คือจังหวะที่เรากระแทกออกเร็วๆเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการวอดนะครับผมด้วยความที่ลูกเล็กด้วยแรงดูดน้อยด้วยนะครับผม เนาะไม่พอที่จะแบบ ให้อากาศไหลผ่านรูนี้ซึ่งอากาศที่มันไหลผ่านรูนี้มันจะเป็นแบบสุญญากาศนะครับผมจะเกิด ผ่านอ่ารูเวนจูรี่นะครับผมเนาะ ปึ๊บอ๋อใช้ศัพท์ด้วยก็ คือผ่านปากคาบูไปนะผมมันก็จะเกิดแรงสูญญากาศ ภายในรูนี้นะครับผมแล้วก็จะดูดน้ำมัน ผ่านเสื้อนมหนูขึ้นมาแล้วก็ผ่านเข็มเร่งด้วยนะครับผมมันก็ ด้วยความที่ แรง ของ อ่าที่เกิดในกระบอกสูบนะครับผม มันน้อยเนาะลูกเล็กรูพอร์ตน้อยเงี้ยนะครับผมมันก็แรงไม่พอที่จะ ใช้ดูดน้ำมันขึ้นมานะผมผสมกับ น้ำมัน อยู่ในห้องลูกลอยน้อยด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้เกิดอาการวอดนะครับผมวิธีแก้ไขปัญหาง่ายๆนะครับผมของผม ผมจะปรับลูกลอยอ่า สังเกตนะครับผมนี่ อ่าระดับของลูกลอยนะครับผม ผมจะปรับ ตรงตรงนี้มันเดี๋ยวนะผมจิ้มออกให้ดู จะได้เอาไปปรับลองปรับกันนะครับผมเผื่อใครมีอาการอยู่แล้ว เจอเหมือนกันกับผมก็ลองทำดูนะผมไม่เสียหาย โอเคไม่ต้องเสียตังค์สักบาทด้วยเออที่สำคัญนะครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหม โฟกัสไหมอ่าเห็นไหมตรงกลาง เห็นไหมครับตรงเดือยกลางอืมมันสามารถที่จะ ปรับได้นะครับอ่าเราก็กด มันขึ้นกดมาฝั่งเข้ามาหาผมนะ ดันมัน นะครับผมดันมันขึ้น อ่าระดับลูกลอยมันก็ จะต่ำลงนะครับผมนี่เห็นไหม นะครับปรับตรงนี้ ตรงกลางอ่ะดันขึ้นข้างบนนะครับ อ่าแล้วก็ อ่า ลูกลอยมันก็จะขยับลงมาอย่างนี้ได้อีกนะครับ ซึ่งกว่า ที่มันจะดันให้ เข็มตัวนี้นะครับปิดรูน้ำมันอ่ะคือลูกลอยมันก็จะ ลอยสูงขึ้นทำให้ปริมาณ ในห้องอ่าทำให้ปริมาณน้ำมันในห้องลูกลอยเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาแบบ ง่ายๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไป เพิ่มอ่า แก้มลิงนะครับผมบางคนก็ยังไม่อยากที่จะแบบไปเพิ่มแก้มลิงนะลองทำแบบนี้ก่อนนะผมง่ายๆซึ่งอาการเนี้ยที่ผม เป็นนะผมอาการกระแทกออกบิดวอดเนี่ย นะครับหลังจากที่ผมทำปรับลูกลอยแล้วนะมันก็หายด้วยนะครับผมเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะผมสำหรับใครที่มีปัญหาอยู่นะครับลองเอาไปทำดูนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอามาฝากกันนะครับผมกับอาการบิดวอดโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย